ขนาดมักไปตั้งโดดปลายังเรียนต่ำตึงตังตึงตัง
นี่โขดหินเมื่อกี้
แค่เออปลาที่
หินนี่น่ะไอ้จกเมื่อกี้ ที่อะไรเนี่ย ไอ้จกเอามันรุดมือไหม โยนใต้หินเลย นี่หลอกหลอกหินนี่ไอ้ยื่น มันบ่ดินเลยเนาะ มันบ่ดินเลยจับได้เนาะ
อ๋อนี่พอดีจับ
โขดหินตั้งไหน
นี่โขดหินตัวนี้นี่ เมื่อกี้ไอ้ไอ้จับมันรุดไหม ก็บอกไงอะปลาขาว นี่สามสี่ตัวมันหลอกเลยหินเมื่อกี้นี่
นี่คนเราวะ
แย่อยู่ ท่านหัวเราดิแฮกก็เก่าอีกวันที่นี่
นี่ละซองนี่ละ นี่ละจำได้ยินนี่ลงมานี่ละนี่ ค่อยขับไปนี่
ไปปุ่มหนึ่งโอ้
วาดแตะหมองเลิกๆเว้ยเราหมดน้ำบ่ได้เว้ย
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
หมดแล้ว
เมืองพี่น้องเมืองบาทนี่
ก็ได้ก็ได้อีกแล้ว
อะไร โอ้หามแหขึ้นแล้วครับ
หามขึ้นเลยครับ
ธรรมดา อุ้ย แม่งเป็นยังไงเป็นยังไง
ยากว่าบาทก้อน
เป็นยังไงบาทเนี่ย
ฝีมือผู้ใดมัน
แน่นอนแน่นอน
ไปแบะบ้านบ่
ลั่นไปอีกเลย
เอาไปยังมันกระรอดไป
โอ้ยมันยาวอยู่นะ
ขาไปกันเลยตัว
เสียส่วน ว่าบาทนี่
พ่อว่าสิบโลบาท
ขาดอยู่ขาดอยู่ขีดนึง
ขาดขีดหนึ่งบ่เอาบาทรุ่นนี้พ่อสิบ เออบาทปลาเลี้ยง
อันนี้ปลาในแหเด้อครับเนี่ย ว่าตามตามอยู่ต้นนา
ปัดปลาหนึ่งวันสะบานห่อเนาะ
บึมบัมบึมบัมปานปลาเลี้ยงไว้ในสระได้เลยนี่ ขาวอากลากอยู่นะตาย
ช็อตนี้แน่นอนเลยช็อตนี้
ไม่แม่ไม่แม่ไม่แม่
ไปหรอบ่
เกาะแหเกาะ หมู่บ้านก็ปีนอยู่เนี่ยว่านโทรศัพท์จุ่มน้ำแมบเลย จะเตือนแมบแมบเลย
นะครับบ่อนตามตามเป็นบ่อนว่านั่นเด้อครับเนี่ยปลาธรรมชาติได้เนี่ย พันพันเนี่ย พันอยู่กวางเฮียเนี่ย
ลุกไปเห็นมือ
อันไหนมันขึ้นจอมมัน
ปลาจังไงวะ ปลาเฮียตีเนี่ย
เมื่อกี้อยู่ในหลืบมันมันมันมุดเข้าไปในหลืบเนาะมันออกมาได้เนาะ
เอออยู่ใต้ผงอันนั้นเนี่ยเดมือเข้าไปรัวๆอยู่
ว่ามันมุดมันมันมุดกับหัวมันมุดไปในก้อนหินเนาะ เดี๋ยวแต่หางดึงออกมา บอกว่าเอาตัวนี้หน่อยมาซ้ำนั่นแหละ แค่ตัวเฮ้ย
จัก
เศร้ากลัว
มันเด่นนับอยู่
สามสิบ
ท่านจะเว่านี่ขึ้นหนาขึ้นเรื่อยเลยนี่โอ้ยหนัว
นี่เลยเนี่ยไม่ได้น้อยเลยเนี่ย
เห็นตีนเหียอยู่นี่ใส่หมองออก
หมวนอย่างเดียวแล้วน้ำลึก
โอ้ย
สองตีนแค่อย่างเดียว
อู้
อืม
นะครับเด้อเดียวดาวเดียวดาวปันปลาเลี้ยงไว้ครับ
ตีนแค่อยู่ใส่
อันนี้เป็นหนองธรรมชาติเด้อครับเด้อ
ออกหาน้องไม่เท่าคือเลี้ยงไว้
ไม่เกี่ยเงี้ยคือมือ
เดี๋ยวจะชุบ
ปลาตั้งอย่างไรคือพันคักเนี่ย เห็นก็เห็นจอมมันดีได้
บานบาน
ว่าปลดปลาตัวเดียว รุดมือเด้อ ปลามันตายแล้ว
เดี๋ยวเห็นปลาบ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยววนวันนั้นเนี่ย
นี่เด้อ
นะครับเนี่ยปลาครับเนี่ย เบิ่งแตะปลานั่นเด้อจะเบิ่งปลาคอ
ออก
คอหน่อยเด้อ
ถ้างั้นขาด
นี่ก็ออกมาเรื่อยอยู่เนี่ย ออกมาเมือง
โอ้ เมื่อยขา
ออกมาเมืองธรรมชาติเนี่ยบ่
อยากปลามันรุดเนาะจะได้เด้อ
บ่เห็นจอมันยกจังได
ไหนจอมันมา
เรียกปลา จอมันนี่นี่
แต่ว่าหมุดได้ตัวหอมตีนมาปั๊มปั๊บมาแล้วแต่ว่าคอนนะ
แต่ว่าปลาพันยังไงกันจังหวะ
อยากจะ ขอว่าคอมึงเนี่ยวะ
ข้าหาง
วันแล้วทาง
อยากจะว่าคอตัวสำขามึงเนี่ยวะ
ที่นี่ต้องปลาโผล่ของมัน
เดี๋ยวได้หรอวะไอ้บ้านรถ
มันไข่มาแล้ว
ทาง บ้านนู้นตัวเดียวเลย
นั่นนั่น เอาปลาไม่ตรง
อืมอยู่ในเวลาใครเลย มันก็ปล่อยน้ำมาเมื่อกี้มันหลอกหลอกปลามันใคร น้ำลดเลยเด้นี่ นั่นหนากับเพื่อนแล้วใคร
หัวมันเลือกมันวานลงไปได้บ่ที่นี่
ตัวข้างงุ่มได้ป่ะนี่
ต้องไปได้ดอกเอาตัวนี้เออ
ของตัวใด
แต่จังว่าแหละหาหมองบ่พออยู่
ใส่ขอนแก่นเลย
นะครับเด้อปลาแต่ละตัวครับนี่ก็ตัวใหญ่ๆงาม ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
อันนี้กินดิบแซ่บครับนี่เนี่ย
โอ้
กัดกินดิบแซ่บแซ่บนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังกดปลา
อันนี้หน่อยยาวเถอะ
มา
หน่อยเอาเถอะ
ติด
แค่กินกินแต่หน่อย
ติดแหตัวนี้แล้วประมาณหน่อยเดียว
บาทเดียวเองวะ
อืม
อืม
คุ้มค่า คุ้มราคา
ไปของหามันตัวใดล่ะ
ถ้ามันแหเอ็นนี่มันขาดเมื่อเดี๋ยวปลานี่มันหมุน
บ่ได้ยักโต
เนี่ยปลามันจะหมุนดันอย่างเดียวปลาหาเนี่ย
มา อ๋อ นั่นไหนอีกแม่
ปัญหาเช่ามานี่กันนะ <laughs> มาแก้ปัญหาเช่าอยู่นี่กันแก้นี้เป็นยังไง
เอากาแฟวะ
พันเนี่ย
อย่าว่าติดเบ็ดเด้อ พันเนี่ยสิ
บัวอันที่เจ้า
อันนี้ออกทางตาแล้วซ้ำนี่ออกทางตารถ
พันละ
ยังไง นี่ ปลาลำนี้จะห้ามท่านรุด ออกทางตารถ
ใครเหรอ
ออกทางตาเราไปพุ่น
นี่ดิ
ออกทางตามันรถ
นี่แม่ นี่แม่
วันปันนี้จะออกไหน
ปานลูกสาวหลุดเลยปาน
ลงแหพื้นละสามพันก็ยังมาทำนี่เนาะ <laughs> บานเท่ากันดิ ปานไหนตัวนี้ไหมตาบอดเอาทิ้งไป ปล่อยขอไป เนาะ นี่ไหม
ปล่อยมันงี้บ่
ปานไหนตาบอดไหม ทางไหนเนาะมัน หมดขาดหัวแม่ยันรุด
ทางนี้ไม่ทาง
มันรู้แล้วล่ะ
ไป ปลารุดแล้วเนี่ย
มันรู้แล้วตัวนึง
โอ้ตัวนี้ยังไงนี่
มันเงาน้ำมันเงา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เที่ยว
ไอ้บวกผมบ้า
อยู่เรื่องเรื่องอ่ะ
บวกเกียงเขานี้นะ
ไล่บ้านไล่ขึ้นไปนี่ละ เอาผลงานครับผม วานบาทเดียวแล้วนี่ ตั้งครับผมเนี่ยสิบโลได้อยู่ด้วยนี่
ได้ว่าได้ยังไงเนี่ยตัวละสามขีดเนาะ
โอ้โห
ตัวใหญ่
ได้ได้ได้สิบโลนี่ อันนี้ปลาธรรมชาติเด้อครับบ่แม่นปลาเลี้ยงไว้เด้ เอาขึ้นมาพ่อยมนอีกจักสิบโลดู <laughs> ก้อนหิน <laughs> จะห่าวแห้งเลยเด้อแหสันเด้อหัน <laughs>
เอาตะปองลมจิกน้ำไว้
ปลายังอยู่บ่ออก
นั่นนั่นนั่นก้อนหน่อยขึ้น มันขึ้นให้ใจว่าพอ
โอ้คุ้มค่าอยู่ครับที่มุดน้ำเลยครับ นี่ผมสันโอ้หนุ่มลำเปล่า
หวานนี่ครับ
อืม
วานอย่างเดียวผมผมครับ
<laughs>
ผลงานเขาจ้างไม่หวานเนาะ
อันนั้นแค่แน่อยู่ครับมื้อนี้มีผู้สูงผู้ยาวมานำโอ้ย
หมอลำตัวหมอลำโหจักลำเนาะ
เพิ่นว่ามาโลดอัน น้ำเพียงเอิกอ้ายหนึงซั่นว่าผมไปยืนแล้ว <laughs> ยังบ่ถึง <laughs> โอ้ยเสียเปรียบเสียเปรียบกันคัก มากับตะหวานหนึงกับคนหนึงนี่โอ้ย เขาเรามีแต่ผู้สูงสูง
ใหญ่เห็นไหม
ไปย้ายขึ้นบนนะได้อวยขึ้นเพื่อจะไปเฮ็ดปลาอีก เอาไปยังวนขอบคุณมันนี่เจ้า
เอานี่เลย มามามาอย่าถือหรอก
เออเอาสั่น
คือไปยังกิน
เปลี่ยนเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วบ่
เปลี่ยนเติบเนี่ย
อืมอ่า
น้ำยังเคลื่อนอยู่นะ
โอ้ยปานขาวหน่อยแบบ
เอาเอาแตะปลาเนาะบ่แหเนาะ โอ้ยความเลย เบิดแล้วบ่
ไป
เอามาแหพญามนเจ้า
เออ
เสียนขอนแก่น ครับวันนี้เพื่อนนะครับ
ไปแหออกนาแห นะเดี๋ยวครับเด้อน้องเขากำลังไปหาหม่องสิว่านอีก น้ำร้อนนี่บ่ต้องห่วงครับความลึก แน่นอน นี่เป็นของธรรมชาติเด้อครับเด้อ ธรรมชาติ ถ้าว่า คนที่เบิ่งอยู่ประจำก็คือน่าสิรู้แล้วครับเพราะว่า หม่องหากินมันผมก็มาแต่หม่องนี้แหละครับที่ลงคลิปไป นี่ครับลุงแดงพาเลาะครับ เที่ยวหาทำแล้วก็กิน มาหา ปลาไปไว้ครับมาทำไอ้ วันหยุด เพื่อ หาปลาไปเพื่อน
เด็ดดีแล้วพี่น้องเอ้ย
วันธรรมดาน้ำครับ
เด็ดดีแล้วกลางจอมเลยหมดขึ้น แม่ไม่เขาก็ปิง
ว้าวหลายเฮ้ย
เอ็ดเป็ดอยู่
ปิงหน่อยวะล่ะ
เอ็ดเป็ดอยู่ดิ
<laughs> ปิงหน่อย มีดตัดออกนี่มีครีมอยู่ด้วยนะ
ไอ้ม่วนพูดมา
โอ้ยบ่มีหม่องตั้งกล้องเลยวะ
มาแล้วมานี่ไหม มาแล้วมานี่ทักแหกนี่ มา แก่ๆกันนี่ไหม
น้ำมันเลิกครับบ่มีหม่องตั้งกล้องเลยรอนี่ผมจะได้ยืนถือกล้องอยู่เครื่องโคกนี่ละมั้ง นะครับเอาแหสองปากวานลงข้างกันละเอาเลย
ไหนก็ไป
ฟาดหัวสันลงไปน้ำ เกือบบ่หลบเนาะ <laughs> เกือบบ่หลบเนาะ
ตามมาตามมา
นี่ครับ บรรยากาศรอบข้างครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปน้ำ หน้ามองนี่สะอาดเด้อครับเด้อ ปลาก็สะอาด ปิ้งกินบางเว้นเมื่อวานเป็นเบิดจากโลกลัวนี่ล่ะปิ้งกิน <laughs> คนคนหาคน
สองโล
นะนมสันลงไปเซอร์เวย์แล้วครับ เป็นแนวไหนบ่บ่อึบ่อะเลย แม่นอักเอาปลาคอใหญ่ขึ้นมาคือไดบุ เอาเสียงโทรศัพท์ผู้ใดคือดังเลงดังนำเด้อ
โอ้หนังตื่นตัวกันหมดอีกแล้ว
เมื่อแต่กันตัวไปคือ
ใส่แหอยู่ใส่เลย
เอาหมดตลาดไปเลยเว้ย
แค่นี้นะ
แค่นี้
เออแค่นี้หละ <laughs> แค่นี้หละ
ไงดีปะ
เพราะยางดีๆนี่วะ <laughs> ยางโหลดเจ้า
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เลย อยู่นี่แหละปลาตัวนี้
โอนนะ มันเป็นบอนอยู่หม่องโอนหม่องน้ำเล็กๆคนนะ ไผตัวเราหลากเหีย ปลาเอาไปไมแต่ใส่งามๆเนาะ ปลาแหนี่มันเสมอกันดี
ถ้าเห็นไปเห็นหมุนอย่างเดียว
เป็นยังไงเดี๋ยวนี้
หน่อย
บัวหน่อยแล้ว
หมดครับ
แค่นี้บัวเอาหน่อยดอก
ฮะ
แค่นี้ไม่หน่อย
ไอ้แล้วมีปลาจังครับปลา ขั้นปลาอยู่แหนี่คือปลาใหญ่แหละครับ จังที่เคยอมอุ้มขึ้นมาแหละ
เยี่ยมแฮติ
หมดแล้ว
ไป
อยู่ในแห่ละ
ไป
ไอ้พวกจากขวดที่แน่ละ ประมาณสามตัวตัวใหญ่
ไปไปพญามดลงไปลงไป
ตัวใหญ่ประมาณสามตัว สามปลาในอ่ะ
โอ้ยตั้งบ่ได้วะเขากระเทือนกันเนาะ
เลิกแล้วบ่
บ่บ่ ลงมา
<laughs> สำที่ลงประจำเลยดิ
จอมละ
เอาผู้ใดก็โทษดูโทษนำแต่ว่า
เป็นคุกเงินจำกัน
อันนี้จะร่อนเนี่ย
เฮ้ย หลายถัก เอา ตัวใหญ่ เอาอย่างเขายืนเชือกคอกันเลยเอาอย่างกระล่อน
เพียงคอเจ้านะ เอา
นี่ลองนี่พอดี
ไอ้แล้วว่าปลาหลายครับปลาหลายเอาอ่าเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมมีหม่องวางกล้องไหมโอ้ย
ยืดลืมนี่ปลา
น้ำน้ำก็ถึงว่าเลิกกับประมาณถ่วม
ตัวใหญ่เลย
ถ่วมหัวยันมือผมนี่ละมั้งครับประมาณนี้แหละ
แต่พอคุณไปได้เอา
ประมาณ
ตีนมาเลย
ประมาณสอง
นี่ตัวใหญ่แท้
ไม่ตัวใหญ่เอาตีนมาไปครับคุณ ฮะเอาตีนมาไป
น้ำประมาณสองเมตรกว่านิดหน่อยนี่แหละครับเบิ่งนะครับเด้อ ว่าผมบ่มีหม่องวางกล้องผมลงไปบ่ได้
หาให้เสียรุด
นั่นว่าตัว ผมบ่มีหม่องตั้งกล้องนะครับเนาะ ให้น้องกับให้อ้ายแล้วลงไป สาก่อน
อย่างมันจิก
นี่ ใส่เวลาแต่เลยว่าเวลาหมดอยู่นี่ก็โดนเติบแล้วครับเนี่ย
เอา ยังอุ้มปลาทีดูนี่
ห่วยจะว่าอุ้มปลาขึ้นมาได้ตีนเหียลอยดิ
อุ้มปลาขึ้นทีดูนี่
เออเพื่อตีนแหเนี่ย
ห่วยห่วยตีนเหียสิลอยแม่จะไปอุ้มขึ้นแม่
หางวางโอ้ย
ปลายังดูนี่
เม
โอ่
ป้ลายังยังทีได้อุ้ม
ย
ฮะ
มาต่อตีนแหดึงแหขึ้นมาดิแม่
ปลาหยัง
ปลาคอยังอุ้ม โอ้ย
คน
โอ้ยเนาะ
คนไล่ตุ่มตีนเหียอยู่เนาะ
โอ้ จะเปิดผ้าออกตัวดิ
ยังยัง
อยู่ข้างล่างไปย่างหลายไป
เออก็จะมาคนไล่ต้อมตีนเหียอยู่เนาะบ่แต่ก็สิมุดเห็นหยังเนาะก็อุ้มขึ้นนั่นตัว
โอ้
ว่าตำบาดว่าหันบ่อยากอายเลย
นั่นว่ะ
เสียแผลเลย
เปิดตุ้มหาเจ้าลงมาหัน
อ่าบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
อุ้มแหจะสแตกยัง
ทันอยู่ดอกทันอยู่ดอก
แหมาเกาะดินเนาะโอ้ย
เห็นตัวงี้เราเต็มบันเนาะ
แหไม่ครั้งนึงไม่เกาะยังครับมาต่อมันท่านแล้วเนาะ
เดี๋ยว แหจอดละ
ว่ามันเกาะอยู่เลยฝั่งหนึ่งอะต้องงนดึงเมื่อกี้มันเกาะอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
เออ เราอุ้มเลยไป
ออกไปสามหมดนะสี่หมดนะ
เดี๋ยวแหของ
แหเกาะแหเกาะ
แหของกันนั่นแหละ เดี๋ยวแหของอยู่มันบอก
อุ้มเขาแล้ว
เดี๋ยวแหของอยู่ แหมันของอันลืมหินอยู่
ให้ยกแขนขึ้นเสยเลย
มีอย่างงี้
เขาหมุดตอมตีนจะมัมตุ้มมัมตุ้มมัมไอ้ยกขึ้นเนาะเขาก็สวยเขียนตัวเนาะ
ตั้ม
เดี๋ยวไปเลย
ดึงดึงเขาเอาแหขึ้นแล้ว เอาละครับตุ่มอุ้มแหขึ้นมาเลยครับเนี่ย
กระลอนมากระลอนมากระลอน
อุ้มแห โอ้ตัวตีน้ำตามตามครับเป็นบ่พูดนะพูดนะปาดหางปลาตัวนี้ไหม
เอาหอดแล้ว
คนดู
ปาดโถ เบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งคมสันโชว์ครับดูคมสันแล้วครับโอ้ย
โอ้เด็กได้อีก ยอดครับสุดยอด
เอาไปย่างเงินโคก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  ท่านหลายปลานี่โอ้ปลาเด้อบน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 ธรรมดานะครับพูดอ่ะ
วันนึงวันนึง
พูดอ่ะ
ตอบตีนเหยังมาแล้วยกขึ้นมาโอ้
บาดบาทเดียวไหม
ออกไปตามก็ซิบเมื่อกี้
หมื่น
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ไป
มามาย่างครับย่างค่อยๆ
เดี๋ยวมันขึ้นโน่นนี่บ่ได้สุกดัก
ตกหลุมเนี่ยตกหลุมเออ
สุกดากด้วยยังเงี้ยดาก
ตกหลุมเนี่ยตกหลุม
พอเลยพอเลยบาทนี่
เอางามบ่
เอาได้ครับเด้อเดี๋ยวเบิ้งครับเบิ้งเลย เนี่ยคมสันได้ครับเนี่ยเด้อโอ้วานเองงุ้มเองนักเลงพอ ปลาเป็นตัวใหญ่ครับพูดพูดอุ้มขึ้นมาเลยครับ บ่อธรรมชาตินี่ว่านบาทเดียวเด้อครับเนี่ย เป็นยังไงเป็นยังไงใหญ่คมสันลงละ ระวังตามเขาเด้อ
หัวข้าพอดีเลย หัวเสียบหัวเสียบเลย
โอ้ตัวน้อยๆก็สิออกมากันเลย
มึงนะครับเด้อ ได้อุ่มอุ่มยางขึ้นมา
โอ้ผู้นึง
อุ่ม
ตอมตีนแหผู้นึงยกขึ้นวะนะซับเปิดปลาออก
ไปปลดอยู่หุ่นบ่ได้ครับน้ำมันลึกครับ ต้องอันนั้น
ตัวเสื้อสั้นยกตัวเมื่อกี้มา เห็นหน้าวะ
เบิ้งครับเบิ้งหุ่นเขายางมาครับอุ่มปลาด้วยครับนะอุ่มปลาในแหครับผมนะ วางลงหุ่นโอ้ยโดงเดงโดงเดงอยู่หุ่นอ่ะ วานบาทเดียวอ่ะ โอ้ไอ้เงานี่หากินมันเลย โอ้ เสียงโทรศัพท์ผู้ใดคือดังทีดังนำเดี๋ยวไปเบิ้งเนี่ย
ไปเบิ่งหน่อย
ถ้าเจอเขามีธุระธุระอย่าง อุ้ยเป็นยังไง คุ้มค่าบ่
เบอร์เดียวเลยวะ
บาทเดียวอ่ะ โอ้ปลาไหนอีกแล้วเหรอ
เอาไปไว้รถเนี้ยเอ็นดากไว้นี่ละ
จากไว้นี่
ลงซอยกัน
เอ็นว่ามีคา
ระยะสามพื้นนะมันทนเอาเนาะแหได้เนาะ
คือว่าสองเที่ยว
รู้แต่ปืนเดียวก็ไม่แห้งแล้ว
บอลเวลาเขาตุ่มตีนแหมา ปลามันได้เข่าเผามันได้หัวมันได้สุก ยกเลยมันจะเลียนปลามันจะเลียน
นั่นน่ะ ไปอุ้มปลาขึ้นเสย
มันจะตื่นเออ
ไปเห็นปลาตัวใหญ่ตัวเดียว
เพิ่นตื่นเต้นปลาใหญ่
เอาไปไหน
สามตัวหัวอุ้มขึ้นเนาะ
วานอุ้มประคอที่เด้อกันอุ้มประคอเดี๋ยวช่วยอยู่
มาตอมมาแห้งแล้วเนาะ เนื้อไหล อยู่ข้างล่างเต็มเลยพุ่น
กันวานเหียหอดมันมันถืออยู่กลางน้อง
เอานะครับเด้อ หากินหมานบ่หมานกับเบิ้งเอาที่เนี่ยเบิ้งดูผุดอ่ะ โอ้หาโลหกโลผุดดิ
นี่ตัวใหญ่เนาะ
โอ้สองบาท เดี๋ยว
โอ้ อันนี้บาทแรกครับนี่บาทแรกพี่โอ้
ดีดกล้องซะเนาะ
ทำลายทรัพย์สินส่วนบุคคลเด้ เอาเข้าไป สอง ปลาตัวนี้มันเสมองานดีเลย รุ่นเดียวกันเล่น
เนาะเนี่ย
สามโอ้ย โอ้บขาดตัวรู้ จากสองตัวเมื่อกี้นี่ นี่เราขาดด้วย บ่ได้กัน สี่ ปลาแปดตัวครับ นี่ตัวใหญ่ๆ โอ้ ยกยกจอมเฮียขึ้นมาค่อยจะเห็น เห็นมันไหล บัว
เออเอาไปเบิดด้วยเหรอ
เมื่อครับสองเทือครับ
เอาไปได้บ่เหรอ
หัวรถไฟฟ้าครับพี่
มี รถไฟฟ้าอยู่
คนมารับโทรศัพท์
ฮะ ไปมนไปรับโทรศัพท์กันเถอะ เออ เพลงไหนเขาเอาของไปพร้อมเลยวะ
เอาไปเลยความรุนแล้ว
ฮะของเขาอ่ะ
ฮะ
เอาไปพร้อมว่ามีลงมาเอา
ฮะ
เอาเลยจะผ่านเลยนะ
ไปไป
โอ้ยพ่อแล้วล่ะ
ปล่อยไว้แท้
ฮะ
ไปญี่ปุ่นเลย
แต่ว่าปลาหลายเด้อเนาะหลายเลยอยู่หุ่นอยู่หุ่นชุดเศร้าอีก นี่ดีเด้
แต่พอคอหน่อยไหม
นั่นครับ
อ่ะพอ
คุ้มค่าอยู่ครับถึงว่าน้ำมันที่ลึกมุดลงไปแต่ละบาทเนี่ยครับผมเอาขึ้นมา บาทละสี่โลหาโลครับปลาใหญ่
ไปสอง
บายสอง บายจังไดนี่สิพ่อจังไดนี่นี่ที่เอาอีก
เดี๋ยวพอจะตัวเนี่ยคุณเอาคุณ
เออพยายามว่าอยากได้ปลาคอสั่น
บวกเครื่องนะ
ไปสั่นไป
เดี๋ยวพอ
เตรียมอุปกรณ์เขา เสียคมสัน
ยอมมาพอตัวออกเนี่ย
ไป มันบ่มีหม่องยืนบ่หันบ่มีหม่องยืนวาน
ใหญ่ซะนั่น
มันบ่มีหม่องยืนวาน
ตันโยนถึงไงน่ะ พอไหม
ตัวนั้นตัวนั้นจะถึงอยู่นั่น
ปลาขึ้นหางน้ำในปลานี่ละนี่ปลาสีน้ำเงินนี่แหละ หางน้ำ
มุนมันพอเลย
ตีแฟบขึ้นมา
นี่ปลาคอแท้นี่นี่ นี่
ทันอยู่ดอกตรงนี้
ท่านอยู่แล้ว
มามานี่มาท่านหมูดิ
มาคุ้มค่าหากินครับ นี่ อ่ะคมสันเสือ โอ้ยผู้ใดมากินสิ่งซาซูตาไซแต่กลางเนี่ย
อืม เก็บไว้ให้
<laughs> เดี๋ยวนะครับเนาะวานเฮียสุดยอดอิลิ ไปผมปิดคลิปนี้ไปสั้นนี้สักก้อนครับ ลุงแดงผ้าเลาะครับ เที่ยว หา ทำ แล้วก็กิน ผมมุดน้ำแล้วหนาดำหนาแดงไป น้ำมันลึกครับ ถมหัวยันมือผมประมาณสองเมตรกว่าๆนี่แหละ เอาให้มันได้งุ้มนะ
น้อยละ
เดี๋ยวครับเป็นกำลังใจครับแค่ปลายนิ้วสัมผัส กด subscribe กดไลค์กดแชร์ใครมาคลิปที่ผมนั่นอยู่กด ติดตามนะครับเด้อ เตะถือคิมซะละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย